โอเคเอาล่ะก็อยู่กับกูคนเดิม <coughs> เปิดมาเปิดมาก็เจ็บคอเลย เออก็นะช่วงนี้กูค่อนข้างเจ็บคอแล้วก็เออ ป่วยนิดหน่อยก็ไม่ได้เจอกันนานนะก็ มาอัดให้หายคิดถึง ถึงกูจะเจ็บคอก็เหอะเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอมากๆพูดพูดเสร็จก็เจ็บเจ็บคอเลยอ่ะกินน้ำแบบ โอเคเอาล่ะ คือความจริงเนี่ยเออกูขอสารภาพว่า กูแอบเล่นหลังไมค์ไป นิดหน่อย เออจริงๆไม่นิดหน่อยหรอกเยอะเลย แต่กูก็จะไม่ใช้ ตัวที่เออ ตัวที่มันเออปลดล็อกจากด่านใหม่ๆแล้วนะ โอ้ รอบนี้ไม่มีอะไรพิเศษแฮะ เอ๊ะ เหมือนจะมี มันจัดเซตให้เอง ใช่โอเคมี
โอเคมาไปต่อกันเลย <coughs> คือ <coughs> คือว่าตอนนั้นมันตอนที่กำลังอัดอยู่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรสักอย่างก็เลยต้องมา ต้องหยุดอัดแล้วก็มาอัดคนละวันนะนะ แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรเกมมันต่อแหละ ใช้เบอร์นี่ก็ดีเนี่ยตึงๆกันเลย แตงโมกูมาแล้วกูแค่ตึงๆเลย <coughs> เจ็บคอ แข่งไอ้เชี่ยดีก่อนรำคาญมัน โอ้ยชี้เกมค้าง ไปเลยพลังติแบบตึงๆ จบเกมไป นั่นแหละจบ easy ไม่จบอย่างนั้นเลย ไป โอเคจบ easy โอเคละด่านด่านที่วันผ่านมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยกูก็เลยจะข้ามมาด่านที่ยี่สิบสี่เลยแล้วกันนะ โอเคป่ะ เมื่อด่านนี้กูกูเล่นไปแล้วเพราะงั้นมันก็ นั่นแหละนะมึงเห็นได้ไหม นั่นแหละ ไม่เอาตัวเฮียนี่ออกไปเอานี่มา เนี่ยเดอะแบกของเรา มันมีโลงโลงศพที่ว่าโอ้โห ไม่ใช่โลงศพดิโลงศพไอ้เชี่ย เซตที่ดีที่สุดแข็งแกร่งมากโอเคไปเลย นี่แหละแข็งแกร่งที่สุดละ เนี่ยยิงพร้อมกันด้วยตึงจัดเลย ต่อยมันแบบสามร้อยสิบองศา ใจแข็งไป กูคงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ ไปเลยช็อตมันช็อตช็อตให้หมดเนี่ยแหละ มันช็อตแม่งเลยช็อตไอตัวด้านหลังเนี่ย โอ้โหมาเยอะชิบหาย ยิงยิงยิง ผลักไป โอเคเรียบร้อยจบ easy ที่จริงด่านนี้เราจะได้ตัวทานตะวันสองหัวมานะแต่ว่ากูได้มาแล้วอ่ะมันก็เลยแบบ มันซ้ำไงมันซ้ำอ่ะเออนั่นแหละ โอเคเอาละมาอยู่กันในด่านบอสเรียบร้อย โอ้โอเค ว่าไงหน้าโง่เจอมึงไว้รอบที่สองแล้วแล้วมึงก็ยังหน้าโง่เหมือนเดิม อย่า อย่า อย่ายิง อย่ายิง ไม่เหลือ ไม่เหลือซาก เฮ้ย เสกซอมบี้มาแล้ววะ นี่มึงคิดว่ากูกลัววางบองช้อยไป เรียบร้อยหายไป ขวางนี่ไปด้วย เอาไอ้เชี่ยแม่ง โอ้โห ไอ้ห่า แล้วมึงเหยียบซอมบี้ด้วยกันเองด้วยนะ มัน ไม่แตกด้วยอีห่าเอ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ ไม่เป็นไร กูมีพลังสายฟ้ากูอยู่ อ๋อ ไอ้ห่าแม่งไม่ตายอีก ไป ไปไกลเลยมึงอะ อย่า ไม่ อย่า มึงอย่าคิดอย่าง โอเค ต้องใช้อันติ ตูม เรียบร้อย เสก บองช้อย ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ใช้ ใช้ตัวเหี้ยนี่ไป อือ ผลัก ผลักมัน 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 ผลักมันออกไป ผลักมัน ไอ้เชี่ยเอ้ย ผลักตัวใหญ่ไม่ได้ โอ้ยห่า กูยิงเอาก็ได้ เอา ยิงเอา อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ มึงจะตายได้ยัง การกระทำ การกระทำของมึงนั้นมันน่าโง่มาก แต่ทำไมกูช็อตไม่ได้วะ มึงอย่าคิดจะทำอะไรเลยนะ อย่าคิดจะทำอะไรอย่างนั้นเลยหรอ กูรู้ดู กูรู้ทันมึงเนอะ ยิง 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 ยิงใส่ ไอ้ห่า อย่า อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ บองช้อยต่อยมัน บองช้อย นั่นแหละ ตายไปอีหน้าโง่ โอเค เอาละ หลังจากกูผ่านด่านนี้ กูก็จะได้ใช้เจ้า ข้าวโพด เสียงกู เออ พวกมึงก็ไม่ต้องสงสัยนะ อย่าสงสัยกันเลย คือเสียงกูเปลี่ยนอะ ปกติอยู่แล้ว พวกกูเป็นหวัดไอ้เหี้ย เงินสองหัว ไอ้ต้นเงิน เนี่ย หัวเดียวเนี่ย มึงไปเลย ไอ้ต้นเงินต้นทอง เออ เอาตัวเชี่ยนี้ไปแล้วกัน กูจะไม่ได้สับปะรดก่อน เอ้ยไม่ใช่สับปะรดชี่อะไร <laughs> ข้าวโพด กูจะไม่ใช้ข้าวโพดก่อนนะ เพราะกู เออ เนี่ย คือกูเล่นนอกรอบไง แล้วกูก็ต้องมาเล่นใหม่แหละ เพราะว่า กู เออ เพราะความ ขี้เกียจอะไรคลิป ไม่ใช่ดิ กูไม่ได้ขี้เกียจนะเว้ย คือตอนแรกอ่ะ คือตอนแรกกูก็มีแรงแบบอยากจะทำคลิปมากเลย แบบโคตรจะอยากทำคลิปเลย แต่ คือ ที่บ้านกูแม่งมีเด็กเปรตสองตัวแม่งเสียงดังชิบหายเลย เออ นั่นแหละ โอเคไป ไปดูกันเถอะ บ่นมานาน มา เล่นกันเลย โอเคเอาละเท่านี้เราก็กันแบบทุกที่เรียบร้อยแล้วโอ้ กูวางปุ๊บมาปั๊บเลย นั่นแหละตายไปไอ้หน้าโง่ ไอ้พวกซอมบี้หน้าโง่ต่อยกูเปล่า เนี่ยกูไม่ต้องใช้พื้นพวกนี้หรอกกูต่อยกับมึงก็ได้มานะ โอเคจบ easy กูได้ข้าวโพด ไหนข้าวโพด อยู่ไหน อ๋อกูได้มาแล้วดีกว่าเพราะงั้นมันก็เลยเอาเงินมาให้กู ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยกระป๋อมกูขอเรียกมันว่ากระป๋อมแล้วกันนะ มันคือกระป๋อมแน่ๆใช่ไหมหรือกิ้งก่าหรือตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่พูดมากไปไปไกลไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย Tap on can เอ้ย tap on coconut cannon โอ้แข็งแกร่ง ต้องทำสกอร์ให้ได้ห้าพันอย่างงั้นเหรอ easy ว่ะดิบราม ตูม easy ตูม easy มึงมาตรงกลางมึงมาตรงกลาง ตูม easy ตูม easy ว่ะพวกมึงเนี่ย แล้วพวกมึงจะทำเหี้ยอะไรเนี่ยบินวนไปวนมาตูมตายไปอีพวกโง่ รอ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  รอมันรอมัน มึงมารวมกันตรงกลางมึงมารวมกันตรงกลาง ตูม easy ตูมตายไปอีพวกหน้าโง่ กูผ่านแล้วนี่นะ ยิงเพลินยิงเพลินจัดกูไม่ได้ดูคะแนนเลย ตายซะตูม แล้วกูยิงเคียเลยเนี่ย ตูม กูว่ากูก็ต้องรอรอไหนละแล้วมึงจะวินวนไปมาเพี้ยอะไรเนี่ย ตูม ตูม พวกแกไม่มีสิทธิ์มาชนะ คนเจ็บคออย่างกูเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาชนะไป ไปไป ไปไหนมึงไปไหนกูไม่ดี easy ว่ะโอ้แค่นี้ easy อยู่แล้วไหนมังกรกู ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเออ มันคือมันคือตัวเหี้ยอะไรวะแต่แม่งกูคิดว่ามันต้องโกงมากแน่